เก้าอี้ดนตรีช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันน่ะตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงเอาครับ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 อุ้ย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 วันนี้นะครับ ตกรอบกี่คน2คนนะครับก็คือวาว่ากับณดลนะครับเอ้ยเอ้ยยังมีอยู่อีกตัวหนึ่งดู มีไม้อยู่อีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ1ตัวไปดูซิไปดูซิอยู่ตรงไหนโอ้โห เกือบแล้วนะครับณดลเกือบตกรอบครับแต่เมื่อกี้คนตะกี้นี้ดันกดออกเกมไปก่อนครับที่กับผ้าคอนโดอยู่กับพี่นั้นมันลำบากอ่ะมาเดินมาเดินวนรอบเสาอย่างเดียวครับเดินวนรอบเสาอย่างเดียวครับอ่ะพี่ไม่มีลุยวิสตองมีแต่คอนโดเอาครับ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 อุ้ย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 ยังไงยังไงครับโอ้และอย่างนี้หาไงครับ แล้วนี่ก็โอ้ตกรอบไปถึง2คน